สำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ในวงการคริปโตนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ หรือว่าไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะค่อยๆทยอยสอนนะคะ ก็แค่ให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็รู้ว่าตัวเองจะต้องเข้าคลาสไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยนะคะ แม้ว่าพอร์ตคริปโตเองนะคะ ก็ยังไม่มีนะคะ หรือว่าไม่มีทักษะการเทรดเลยนะคะ นี่คือกลุ่มแรกนะคะ ส่วนกลุ่มที่2นะคะก็อาจจะพอมีทักษะบ้าง พอรู้จักคู่เงินค่าเงินบ้างนะคะ แล้วก็รู้จักคริปโตเคอเรนซีหรือเคยเทรดมาบ้างนะคะ ส่วนกลุ่มที่3นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่เทรดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะต้องการเครื่องมือหรือว่าตัวช่วยเพื่อทำให้การเข้าออเดอร์นะคะ แม่นยำมากยิ่งขึ้น แล้วก็การทำกำไรนะคะเสถียรมากยิ่งขึ้น ดังนั้นนะคะ หากท่านอยู่ในทั้ง 3 กลุ่มนี้นะคะ ก็เราจะมีคลาสแยกให้นะคะ ซึ่งคลาสแต่ละคลาสก็จะช่วยตอบสนองความต้องการนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่เลยนะคะ เราก็จะสอนนะคะ ตั้งแต่การเปิดพอร์ต Binance นะคะ แล้วก็อธิบายเรื่องคู่เงินนะคะ ส่วนคนที่จะพอเทรดได้บ้างนะคะ ก็เราจะสอนเรื่องของการใช้เครื่องมือหรือว่าการใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะทำเงินให้เราได้อย่างไรนะคะ ส่วนกลุ่มที่3นะคะ ก็คือกลุ่มที่ต้องการใช้ซอฟต์แวร์แต่อยากจะทดสอบความแม่นยำนะคะ ก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะ แล้วก็ ดูไปเรื่อยๆนะคะว่าซอฟต์แวร์มันแม่นไหมแล้วมันสามารถที่จะทำกำไรได้ไหมนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าตามออเดอร์นะคะ หรือเราดูเป็นนะคะ เรา take profit เป็นแล้วก็เรา stop loss เป็นนะคะแอดมินก็เชื่อนะคะว่าทุกคนสามารถทำกำไรได้นะคะ อ่ะกลับมานะคะที่กลุ่มแรกนะคะ ใครที่ยังไม่เคยสอนไม่เคยเทรดเลยนะคะ ก็ เปิดพอร์ตก่อนนะคะ เพื่อจะได้ทำความคุ้นเคยนะคะว่าเอ้ยคริปโตคืออะไรคู่เงินค่าเงินมีอะไรบ้างนะคะ ดังนั้นนะคะให้ไปเอาลิงก์นะคะสมัครนะคะ Binance ในโน้ตนะคะของห้องที่สอนเทรดนะคะ จากนั้นก็กดลิงก์เข้าไปนะคะ พอกดลิงก์เข้าไปเสร็จนะคะ เราก็จะเจอหน้านี้ค่ะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เราแค่กรอกอีเมลกับ password นะคะจำให้ได้นะคะ กรอกอีเมลกับ password จากนั้นนะคะก็ติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กด create account ได้เลยนะคะ อันนี้สำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังไม่มีพอร์ต Binance นะคะ ถ้ากลัวจะจำ password ไม่ได้ให้หาสมุดจดนะคะ หลังจากที่เรามีพอร์ตแล้วนะคะก็คือ Binance นะคะ ตัว Binance อันนี้คือหน้าตา Home นะคะ ก็จะบอกราคานะคะว่า ราคา เหรียญที่ฮอตก็คือมีvolume เยอะนะคะ มีซื้อขายนะคะ เยอะสูงสุดเนี่ยมีเหรียญอะไรบ้างนะคะ BNB FIL BTC ETH นะคะ ADA นะคะ เหรียญเหล่านี้ก็จะเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมนะคะทีนี้อีกช่องถัดมาก็คือ Gainer นะคะ เหรียญที่มีกำไรบวกมากที่สุดนะคะ Top 10 นะคะ ก็ตามนี้เลยส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญเล็กๆนะคะ ที่เขาแบบทำกำไรกันนะคะ ต่อมา loser คือเหรียญที่ ติดลบสูงสุด 10 อันดับแรกนะคะ อันนี้ก็คือภาพรวมนะคะของ ตลาดในคริปโตนะคะ ต่อมา Market นะคะ Market ก็คือราคาคริปโตทั้งหมด ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะดู เหรียญตัวไหนนะคะ ซึ่งเหรียญเหล่านี้มันเป็นเหรียญที่แอดมินเองนะคะ ก็ดูเป็นพิเศษนะคะว่าเอ้ยเหรียญที่เราชื่นชอบเนาะอย่างแอดมินเนี่ยแอดมินถือ BNB อย่างเงี้ยแอดมินก็จะมีเหรียญ BNB ดูราคานะคะว่ามันขึ้นมันลงมันอะไรยังไงนะคะ แล้วก็เหรียญที่จะต้องมีเลยนะคะก็คือ BTC กับ ETH นะคะ Bitcoin กับ Ethereum เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ของเรานะคะที่เป็น Scalper นะคะ จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ มี สัญญาณของ BTC กับ Ethereum นะคะ เข้ามาทุกวันนะคะ buy sell buy sell แล้วก็แค่ต้องเข้าให้ถูกอย่างเมื่อเช้านะคะมี sell มานะคะจาก 30,000 กว่าๆแล้วก็สวิงขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ยังอยู่ทั้ง sideway แล้วก็ต้องดูvolume เป็นหลักนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ Market เราสามารถ add คู่เหรียญได้นะคะ ถ้าเกิดคนที่มือใหม่เนี่ย เข้าไปดูก่อนเลยว่า BTC เนี่ย เป็นไงคะ volume อันนี้ก็คือ day volume 1แท่งนะคะ ก็คือ 1 แท่งก็คือเป็นแท่งรายวันนะคะ เพราะอันนี้เรากด day นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะดูราย 15 นาทีเราก็กด 15M หรือว่า M15 นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ยังเป็นเทรนแบบ ขึ้นนะคะ แล้วก็พีมีพึ่งลงไปนะคะ ส่วน 1H นะคะ ก็คือแท่งเทียนราย 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ยังดูเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะคะ เมื่อเช้านี้เป็น sell แต่ sell แบบ sell แป๊บเดียวนะคะ ยังไม่ได้เป็น ยาวนะคะ โอเค ก็อันนี้เป็นลักษณะของกราฟนะคะ ให้เรารู้ ราคาของ Bitcoin นะคะ ขึ้นลงขึ้นลง ก็ดูควบคู่ไปกับซอฟต์แวร์ได้นะคะ อันนี้คือตัว Bitcoin ต่อมา Ethereum นะคะ ก็ประมาณนี้ Ethereum ก็ราคาอันนี้ก็คือราคา1แท่งต่อ 1 วันนะคะ เราอยากจะดูราย 4 ชั่วโมง แล้วก็ไปกด 4H นะคะ 1 ชั่วโมงก็ 1H นะคะ 15 นาทีก็ 15M นะคะ อันนี้ก็คือเอาแบบมือใหม่เนาะ จากนั้นนะคะก็คือเทรดนะคะ กรณีที่แบบสมมุติว่ามีออเดอร์ buy มานะคะออเดอร์ buy ก็คือให้เข้าซื้อสมมุตินะคะ สมมุติว่ามีออเดอร์ buy มานะคะ เราก็แค่ เข้ามาที่ buy นะคะ แล้วก็เลือกราคาว่าเราอยากจะตั้งซื้อราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราเลือกราคา limit นะคะ เราสามารถกดราคาได้เลยว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เช่น สมมติเราจะตั้งซื้อที่ 33,000ถ้วนนะคะจำนวนเท่าไหร่นะคะ สมมุติว่าเราจะซื้อที่ 0.01 Bitcoin นะคะอ่ะ 0.01 0.001 นะคะ เป็นเงิน 33 เหรียญนะคะ เราก็แค่กด buy เข้าไป แล้วก็รอ volume มัน match นะคะ พอ volume มัน match เราก็จะได้ Bitcoin มา และเราพอเราได้ Bitcoin มาแล้ว Bitcoin ขึ้นนะคะ เราก็ไปกด sell อันนี้คือแบบว่า buy sell ง่ายๆเลยนะคะ ซื้อถูกขายแพงนะคะ ซึ่งจะอยู่ในกระเป๋า spot เห็นไหมคะ ข้างบนบนนะคะ จะมีคำว่า spot นะคะ แปลว่าเราจะเทรดในกระเป๋า spot wallet นะคะ ส่วน future นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการเทรดนะคะ ซึ่ง future เนี่ย จะเป็นการเทรดได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ อธิบายง่ายๆอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราคิดว่าไอ้34,628เนี่ยมันจะขึ้นถูกไหมคะ เราคิดว่ามันขึ้นเรากด buy ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอมันขึ้นปุ๊บนะคะ แล้วมันขึ้นตามเห็นไหมคะ ตืดตืดตืดเนี่ยมันขึ้นแบบนี้นะคะ แปลว่าเราไปถูกทางเราก็จะได้กำไรนะคะ ส่วนถ้าเราคิดว่า 34,630เนี่ยมันจะลงนะคะ ถ้ามันจะลงแล้วเรากด sell นะคะ แล้วมันลงตามที่เราคิดนะคะ นั่นก็คือเราก็ได้กำไรเห็นไหมคะตะกี้ 630 นะคะ ลงมาตืดๆในบวกแล้วนะคะ นี่คือ future สามารถเทรดได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะอันนี้ขึ้นนะคะ ถ้าเรากด buy ไว้นะคะ เราก็กำไรนะคะ แต่ถ้าเรากด sell ไว้เราก็จะติดลบ ซึ่ง future นะคะ มันจะมีตัวเลเวลเลนะคะ ที่ตัวคูณนะคะ ในการทำกำไรนะคะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันนะคะ แต่อันนี้ให้เห็นภาพก่อนนะคะ ส่วน wallet นะคะ wallet ก็คือกระเป๋าเงินของเรานะคะ ว่าเรามีเงินเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็คือหน้าตาคร่าวๆนะคะของ wallet เรานะคะ อันนี้หน้าตา wallet นะคะ ประมาณนี้นะคะโอเคนะคะ ก็ให้เห็นภาพก่อนสำหรับมือใหม่ยังไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไม่ต้องรีบนะคะ แค่ให้ตัวเองเข้าใจก่อนนะคะ แล้วถ้าเอาแบบง่ายนะคะ ก็ทดลองน้อยๆก่อนสัก 10 20 30 เหรียญนะคะ เข้าออเดอร์ตามนะคะ หรือถ้าอยากชัวร์นะคะ ให้เข้าออเดอร์ buy นะคะ เพราะว่าเหรียญมันลงมาเนี่ย เหรียญมันลงมา เดี๋ยวมันก็จะลงอีกใช่ไหมคะ พอมันลงแล้วเราเข้าจังหวะ buy ได้แล้วเราก็ถือยาวแล้วเราก็ไปขาย หรือเราจะเก็บยาวเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่ทั้งหลายนะคะ ก็ค่อยๆเรียนไปนะคะ สวัสดีค่ะ